ที่เรามองว่าปัญหาในการแก้ที่ไม่มีใครจะแก้เลยก็คือเรื่องของบุหรี่ในพื้นที่อะค่ะ ก็มาดูกับพี่วิกับพี่ดาว่า พอเราเห็นปัญหานี้จากข้อมูลที่เราได้ เราก็มาดูว่าเฮ้ยเรามีทุนและก็ศักยภาพในพื้นที่คนไหนสามารถแก้ปัญหานี้ได้ชุมชนฟังชาวบ้านรับฟังอะค่ะ เราก็เลยมาดูว่าเฮ้ยลองลองลองคุยกับพี่วิดูว่าพี่วินั้นกับพี่ดานั้นเขาเคยทำเรื่องเล่า ซึ่งสามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ดีเลยค่ะ เรื่องเรื่องเล่าตัวโครงการเรามาเขียนด้วยกัน เรามาพูดว่าพี่ดาพี่ดาพี่วิว่าวัตถุประสงค์ของพี่วิกับพี่ดาน่ะ ตัวโครงการพี่พี่อยากจะออกในลักษณะไหน อยากจะให้ประชาชนได้อะไรจากสิ่งที่ว่าถ้าเราจัดโครงการนี้ไปแล้วอะค่ะ ก็ทางสองท่านก็ร่วมกันเราสามคนร่วมกันแสดงความคิดเห็นโดยใช้ฐานข้อมูลที่เราบอกว่าฐานข้อมูลสองฐานเนี่ยค่ะ มามาใช้มาช่วยในเรื่องของ การจัดกิจกรรมทุกกิจกรรมอะค่ะ
ค่ะก็คือโครงการของพี่ลดละเลิกบุหรี่นะคะพี่ก็ทำทั้งหมดก็สามปีติดต่อกันนะคะทำไมถึงอยากอยากทำโครงการนี้ก็เพราะว่าหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจจากพี่ก่อนนะคะเนื่องจากว่าสามีของพี่เสียชีวิตเป็นมะเร็งปอดจากการสูบบุหรี่เหมือนกับว่าเราไม่ต้องการเห็นคนที่เสียชีวิตจากการสูบบุหรี่อีกนะคะก็เลยคิดทำโครงการนี้ขึ้นมาสิ่งที่อยากทำก็คืออยากให้ร้านค้าในชุมชนของพี่ก็อยากให้เขาเป็นร้านค้าชุมชนต้นแบบในการที่เขาไม่ขายบุหรี่นะคะแล้วก็ยังมีร้านค้าที่ติดกับโรงเรียนซึ่งเราก็เห็นว่ามันไม่เหมาะที่จะขายบุหรี่เราก็เลยทำความเข้าใจกับร้านค้าซึ่งก็ในการทำโครงการครั้งนี้ก็ได้รับการตอบรับจากร้านค้าเป็นอย่างดีนะคะและหลังจากนั้นเราก็สร้างภาคีเครือข่ายก็คือขยายไปยังหมู่บ้านอื่นของตำบลบาละหนึ่งเราก็ได้ชุมชนที่ปลอดบุหรี่นะคะสองเราก็ได้ร้านค้าชุมชนต้นแบบนะคะสามเราได้ชุมชนที่ปลอดบุหรี่นะคะและผู้ที่สมัครใจเลิกบุหรี่ค่ะจากการทำโครงการนี้นะคะ
พอหลังจากทำโครงการนี้คนที่ให้ความร่วมมือครั้งแรกเลยสิบเอ็ดคนครั้งที่สองเราก็เลยขึ้นไปเห็นบายออิสลามพี่น้องอิสลามก็สูบใบจากเนาะเขาก็จะพูดว่าไม่ใช่บุหรี่นี่คือใบจากอ่าดาวก็กับบุหรี่มันไม่เหมือนกันบอกว่าเหมือนตรงนี้มันไม่มีก้นกรองแต่ว่าพิษของมันก็คือทำให้เป็นมะเร็งเหมือนกันเราก็เลยได้ได้รับความร่วมมือแล้วก็ถามจากบางคนที่เลิกว่าที่เลิกได้เนี่ยมีความภูมิใจไหมเขาบอกว่าภูมิใจอย่างน้อยๆเขาก็ลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วก็ ขยายไปหมู่บ้านต่างๆเราก็จะหาต้นแบบก่อนว่าบางบางสูบบุหรี่ไหมบางบอกว่าไม่สูบบางที่ไม่สูบเพราะสาเหตุอะไรแกบอกว่าหนึ่งสิ้นเปลืองก็เลยบอกว่าบางเป็นต้นแบบให้หน่อยนะเพื่อที่จะบอกคนอื่นๆให้เอาเอาแบบอย่างบางก็เลยเราคิดว่าเราทำเพื่อชุมชนทำให้ชุมชนของเราลดตรงนี้ลงแล้วก็เริ่มจากที่พี่ดาสามีเป็นมะเร็งปอดพี่วิทย์เนี่ยสามีเลิกได้แล้วก็อีกญาติญาติแล้วก็อีกเพื่อนๆหลายๆคนที่เลิกได้นี่คือความภูมิใจของเราที่เราได้งบประมาณจากสปสช.ทำโครงการนี้ค่ะ
สำหรับกองทุนกปทที่ดูแล ในเรื่องของกองทุนสุขภาพระดับตำบลนะครับเรียกกองทุนตำบลกองทุน long term care ดูแลผู้สูงอายุระยะยาวหรือกองทุนฟื้นฟูเนี่ย ทั่วประเทศขณะนี้เรามีสิ่งดีๆมากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ นครสวรรค์นะครับที่มีความความร่วมมือของบ้านวัดโรงเรียนความร่วมมือขององค์กรชุมชน ที่มาช่วยกันในการใช้เงินกองทุนในการฟื้นฟูผู้สูงอายุผู้พิการในชุมชนนะครับ ไปที่จังหวัดชลบุรีก็มีศูนย์พลูตาหลวงเดย์แคร์นะครับสามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุ ทั้งในชุมชนฟื้นฟูคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการ และขณะนี้กำลังร่วมมือกับกองทุนฟื้นฟูของจังหวัดในการดึง งบประมาณจากกองทุนจังหวัดมาร่วมด้วยผ่านทางกองทุนฟื้นฟูกลุ่มสาธุที่สัตหีบนะครับอของจังหวัดชลบุรีตัวอย่างเหล่านี้เป็นการใช้เงินกองทุนตำบล กองทุนดูแลผู้สูงอายุระยะพึ่งพิงระยะยาวแล้วก็ กองทุนฟื้นฟูจังหวัดที่ดูแลผู้พิการผู้สูงอายุเนี่ยผมคิดว่ามีตัวอย่างดีๆหลายๆที่นะครับทุกกองทุนในประเทศสามารถใช้กองทุนนี้ในการดูแลผู้ป่วยโควิดจัดการเรื่องอาหารจัดการเรื่องการดูแล ในชุมชนดูแลที่บ้านจะเห็นได้ว่าสามกองทุนนี้ของกปทเนี่ยทั้งกองทุนตำบลกองทุนดูแลผู้สูงอายุ และกองทุนฟื้นฟูที่จังหวัดสามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขอให้คนที่ทำงานเนี่ยได้มาร่วมกัน เขียนโครงการร่วมกันพิจารณาและสามารถที่จะเป็นเครือข่ายทำงานด้วยกันได้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งดีๆมากมายและติดตามได้จากเพจจาก YouTube ของกปทนะครับจากข่าวสารทั้งหลายท่านสามารถเรียนรู้ด้วยกันได้ครับขอบคุณครับ